เช้ามื้อนี้เฮาก็สิออกเดินทางไปบริษัทแต่เช้าตรู่กันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5:40 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ณ เวลานี้ท้องฟ้าก็สิเริ่มสางจักหน่อยกันแล้ว มื้อนี้สิริก็เดินทางมาบริษัทแต่เช้ากันเลยค่ะ มื้อนี้สิมีงานหยังน้อ สิริคือมาบริษัทแต่เช้ากันแท้ ก็ตามมาเบิ่งบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ ว่ามื้อนี้สิริสิพาไปไส
สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันนี้ก็มาพบกับสิริอีกแล้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ทุกคนสิริก็จะพาทุกคนเดินทางไปที่ Impact เมืองทองธานี วันนี้นะคะ ทุกคนบริษัทของเรานะคะ ชมรม To be number one บริษัท TBKK นะคะ ก็จะมีการประกวด To be number one นะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทีมงานของเรานั่นเองจ้า วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่เป้าคะ
อ๋อสวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะไปเมืองทองธานีกันนะคะ วันนี้ชมรมของเรา To be number one TBK จะเข้าสู่จะไปนำเสนอผลงาน ปีนี้ก็จะเป็นระดับมาตรฐานรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 3 นะคะ ไม่แน่ใจว่ามี FC เราได้ดูช่องนี้หรือเปล่า ถ้ามีนะคะ วันนี้ถึงไม่ได้ไปเชียร์กับเรา แต่ว่าสามารถที่จะส่งกำลังใจย้อนหลังให้เราได้นะคะแล้ว
ได้ยินแบบนี้แล้วทุกคนก็คงสิรู้แล้วว่าเฮาสิพากันไปไส คนพร้อมแล้วรถก็พร้อมแล้วออกเดินทางกันได้ค่ะ มื้อนี้เฮาสิเดินทางไปอิมแพคทั้งเบิด3คันรถเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ในระหว่างการเดินทางก็ขึ้นทางด่วนไปเลยสิคะ งานนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยค่ะ ตลอดเวลาการเดินทางทีมงานของเฮาก็อารมณ์ดีบักคักเลยค่ะ และแล้วจุดหมายของเฮาก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิริก็อยากสิบอกว่าหลงทางเด้อพี่น้องก็จังแม่นสมกับคำที่เขาว่าสิริพาหลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะนั่งเบิ่งแมปให้เขาจังได้ว่าเลยทางลงวัดสันพี่น้อง โอ้ยเว้ามาแล้วก็อยากอายกับเจ้าบักคักเลยค่ะเอากะยาบาดนี้จังไดก็ฮอดอิมแพคคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอแต่มาฮอดแล้วก็ตรงที่ลีมาบูธเลยค่ะ ตอนนี้พี่ๆออกแก่ในเขาเจ้าก็กำลังจัดบูธให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วคนที่อยู่ในงานมื้อนี้ก็หลายหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องสิริก็มาพ้อจังหวัดสุรินทร์นำค่ะได้เว้าฮอดจังหวัดสุรินทร์ผ้าไหมนี่ก็อันดับหนึ่งกันเลยค่ะสิริก็บอกได้เลยว่าผ้าไหมนี่ก็สมคำล่ำลือของจังหวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศในตอนนี้หลายๆ คนและก็หลายๆหม่องเขาเจ้าก็พากันเร่งจัดบูธเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากว่าตอนบ่ายสิมีกรรมการเข้าตรวจนั่นเองค่ะ งานมื้อนี้ก็บอกได้เลยว่ามาทุกจังหวัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิริก็บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างบักคักค่ะเว้ามาฮอดจนตอนนี้หลายๆ คนเขาเจ้าก็คงสิงงว่าสิริมางานหยังมื้อนี้สิริและทีมงานในบริษัทก็สิมางานประกวด To Be Number One เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วปีนี้ก็ถูกจัดขึ้นเป็นปีที่ 22 แล้วค่ะ ซึ่งโครงการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเป็นองค์ประธานจัดขึ้น เพื่อเยาวชนและประชากรไทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งานปีนี้ก็สิถูกจัดขึ้นทั้งเบิด3มื้อเนาะค่ะสำหรับโครงการนี้หลายๆ คนก็คงสิคุ้นหูแม่นบ่ค่ะเพราะว่าก็มีมาเนิ่นนานหลายปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับบริษัทของสิริ
ก็เข้าร่วมโครงการนี้เป็นปีที่ 17 กันแล้วค่ะ
แล้วหลายๆ คนก็คงสิฮู้แล้วว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่ออีหยังโครงการ To Be Number One ก็สิจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งชมรม To Be Number One บริษัททีบีเคเค ซึ่งเป็นบริษัทที่สิริเฮ็ดอยู่ สิริก็มองว่ากิจกรรมนี้ก็ดีมากๆ เลยค่ะ เป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึก แล้วก็สิเป็นแบบอย่างที่ดีให้เยาวชนรุ่นหลังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็รวมไปฮอดการแก้ไขและก็การป้องกันนำค่ะ แล้วตอนนี้เวลาก็สิตกมายามบ่ายกันแล้วค่ะ สำหรับบูธของเฮารอบนี้ก็สิมีการจัดบูธโชว์การแสดงดนตรีสดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสำหรับการประกวดบริษัทของเฮาก็สิได้คิวมื้ออื่นเนาะค่ะ FC เอฟใจท่านใดที่อยากเบิ่งอยากชม ก็กดติดตามสิริไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้สิริก็สิมีภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาฝากกันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดสำหรับการประกวดมื้ออื่นก็กดติดตามไว้เลยเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้สิริสวัสดีค่ะ ว้าย รูปสุดท้ายนี่คืองามแท้พี่น้อง <laughs>